ขายไม่เป็น ไม่รู้จักการขาย แต่ไม่ฝึก ไม่เริ่มทำ ไม่กล้าทำ อาย แต่อยากจะรวยปวดหัวกับคนประมาณนี้นะคะ
W C G Diamond.
มาฟังมาฟังมาฟัง ลองทำแบบนี้ดูนะจ๊ะ ลองใช้ชีวิตแบบนี้ดูหกเดือนอย่างต่อเนื่อง สวย รวย ปังค่ะ ทำแค่สี่ข้อเองหูยง่ายนิดเดียว ข้อที่หนึ่งพาตัวเองไปเข้ายิมก่อน ออกกำลังกาย ดูแล รักตัวเอง เอาแค่หกเดือนพอ จะทำให้คุณนั้นรักตัวเองมากขึ้น สุขภาพดีขึ้นนะคะ พอสุขภาพดีขึ้น เรามีสุขภาพแข็งแรง เราก็ดูแลกิจการของเราได้ ดูแลคนที่รักของเราได้ ข้อที่สองให้มันเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ ทักษะใหม่ๆค่ะ อย่า ติดกับกรงขังชีวิตเดิมๆ ไม่กล้าขายของออนไลน์ ไม่กล้าที่จะออกมา present เสนอขายอะไรเลย แต่อยากรวย ขายไม่เป็น ไม่รู้จักการขาย แต่ไม่ฝึก ไม่เริ่มทำ ไม่กล้าทำ อาย แต่อยากจะรวยปวดหัวกับคนประมาณนี้นะคะ ให้เริ่มหาศึกษาเรื่องใหม่ๆ ทักษะใหม่ๆ ลองทำดูเปลี่ยนตัวเองดู เข้าไปดูสังคมใหม่ๆ เข้าไปดูศึกษาเรื่องใหม่ๆ เขาทำอะไรกัน ยิ่งสมัยนี้เด็กรุ่นใหม่ๆ รวยเยอะมาก รวยเป็นร้อยร้อยล้าน เพราะเด็กรุ่นใหม่เขาเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลา ข้อที่สามลองสร้างสินค้าสักชิ้นหนึ่ง แล้วทดลองขายถ้าอยากจะรวย มันไม่ยากแค่ลองเปิดประสบการณ์เปิดใจ การสร้างสินค้าสักชิ้นหนึ่งอาจจะเป็นขนม อาหารเสื้อผ้า หรือเป็นของ handmade ของตัวเอง เพชรทองอะไรประมาณนี้ แล้วลงโพสต์ขายอย่างต่อเนื่อง คิดหมกมุ่นก่อนว่าจะทำอย่างไร ให้มีคนเพิ่มเข้ามาเยอะๆ ยิ่งถ้าเป็นธุรกิจเบา ใครก็ได้ที่เขาเปิดโอกาส ลงทุนก็ไม่ต้องลงทุน มีสินค้าให้โพสต์ขาย แค่ลองทำดูเปิดใจ มันไม่เสียหายอะไร ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องจ้างพนักงาน ไม่ต้องเช่าสถานที่ ไม่ต้องยิง ไลน์ ad ไม่ต้องส่งใบรับประกัน ไม่ต้องรับประกันขายคือ service หลังการขายบริษัทก็ทำให้เขาก็แพ็คส่งสินค้าให้ โอ้ยมันง่ายจะตาย ถ้าบริษัทไหนหรือสินค้าโรงงานไหน เขามีโอกาสเปิดให้ทำจงดึงไขว่คว้าเอาไว้เลย ข้อที่สี่คือต้องเพิ่มยอดลูกค้าคนชมสินค้าให้ทำอย่างต่อเนื่องเวลาที่เอาของไปโพสต์ขายโพสต์ครั้งเดียว เดือนหนึ่งสองครั้งไม่ต่อเนื่องว่าขายไม่ได้เลยทำไงไม่พัฒนาไม่เข้าไปเปิดดูเลยว่าไอ้ที่โพสต์ไปคืออะไรนะคะเคยสร้างบ้างไหมว่ามันคืออะไรนะคะแล้วเคยรู้บ้างไหมว่าทำเนี่ยทำเพื่ออะไรวัตถุประสงค์ชัดเจนไหมนะจ๊ะอย่างนี้แหละคือสิ่งที่บอสแจ้งทุกท่านในเรื่องของ การพัฒนาตัวเองลองทำแบบนี้ดูแค่หกเดือนสี่ข้อเองทำแบบนี้อย่างต่อเนื่องรับรองชีวิตเปลี่ยนสวยรวยเฮงสุดปังยิ่งยิ่งขึ้นไป